เอ๊ะอีกนิดเดียวเราก็จะมีตังค์ครบ 90 ล้านแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปสร้างกันต่อดีกว่าทุกๆคน ตอนนี้เราก็มีครบ 90 ล้านแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปสร้างชั้นที่ 2 กันต่อเลยดีกว่า ไหนเอ่ยคราวที่แล้วถึงตรงไหน เอ๊ะน่าจะถึงห้องนี้นะ ใช่ด้วย ตอนนี้ก็แสงอาทิตย์กำลังขึ้นพอดีเลย เห็นวิวอาคารจอดรถด้านล่างเหมือนเดิม ซึ่งก็ไม่มีรถมาจอดสักคันเลยนะ ก็โอเคอะไม่มีรถจอด เดี๋ยวเรามาสร้างกันต่อดีกว่า ไม่พูดเยอะ ไม่พูดเยอะแล้ว ตอนนี้ก็เก้าอี้ราคา 400,000 ไปแล้วนะทุกๆคน ก็เรียกได้ว่าเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะ ไหนอันนี้ประตู ผมว่านี่น่าจะห้องน้ำ นี่ไงซิงค์ใช่แน่นอน อันนี้ไปครับ ทอยเล็ต โถส้วม หน้าต่างหน่อยครับ เดี๋ยวตกลงไปข้างล่างได้นะเนี่ย นี้ไป แสงไฟหน่อยครับ อันนี้ก็เรียกได้ว่าเรียบร้อยแล้วนะสำหรับห้องน้ำในชั้นนี้ เราก็น่าจะเหลืออีกไม่เยอะแล้ว อันนี้เดี๋ยวเรามาสร้างห้องนี้ให้เสร็จก่อนดีกว่า มีนิดเดียว โอเค ห้องนี้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นห้องนอนใช่ไหมเอ่ย น่าจะใช่นะครับ อันนี้ไปคอมพิวเตอร์ เป็นไงวิถีเกมเมอร์ แล้วก็นี่ โอเค ตอนนี้ก็เรียบร้อยไปอีกห้องนึงนะสำหรับชั้น2 ซึ่งใช้เงินไปทั้งหมด 10 กว่าล้าน เรียกได้ว่าแทบหมดเนื้อหมดตัวกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ สำหรับตอนนี้ชั้น2เราก็น่าจะเหลือแค่ห้องนี้แล้วนะ น่าจะเป็นห้องอะไรกันเอ่ย อยากให้ทุกคนมาลองทายกันซิว่า หลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นห้องอะไร ออกมานี่รู้เรื่องเลยห้องอะไร เป็นเกี่ยวกับฟิตเนสแน่นอน ชัวร์ นี่มา อันนี้ลู่วิ่งไปครับ อันนี้ดัมเบลมา อันนี้ห้องออกกำลังกายนั่นเอง ดัมเบลอีกอันนึงมา โอเค สำหรับห้องนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว ว่าแต่อันนี้มันอะไรกลางห้องเนี่ย เดินสะดุดล้มกันบ้างนะเฮ้ย อันนี้น่าจะเป็นห้องอะไรเอ่ย นี่มีอควาเรียม อันนี้กำแพง แล้วก็ที่นั่ง น่าจะเป็นห้องอบซาวน่าหรือเปล่าห้องนี้ คาดว่าน่าจะใช่ สำหรับห้องนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะทุกๆคน ตอนนี้เราก็เดี๋ยวไปสร้างกันต่อที่ชั้น3ดีกว่า อันนี้ถึงชั้น3แล้ว กำแพง อันนี้เดี๋ยวเรา มีด้วย อ้าว ทางนี้ออกตรงนี้ได้ นึกว่าออกไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราสร้างด้านนอกให้เสร็จก่อนดีกว่า ค่อยไปสร้างด้านในนะ อันนี้ที่กั้นมา แล้วก็นี่ ที่นั่งล้อม4ด้านใช่ไหม นู่นอีก 900,000 กว่าบาท เห็นแวบๆนี่รอบกองไฟ สระว่ายน้ำ นี่ตอนนี้ข้างนอกก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปสร้างด้านในกันต่อดีกว่า ด้านในเราจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวด้านนู้นค่อยไปต่อนะ สร้างฝั่งนี้ให้เสร็จก่อน หน้าต่างกำแพง อันนี้ทีวีมา โคมไฟ 500,000 กว่าบาท อ๋อ แบบโค้งด้วย โอเคอยู่นะราคา นึกว่าจะเป็นแบบธรรมดาสิ 500,000 กว่าบาทนี่แพงมากเลยนะ อันนี้ป้าย อันนี้ ต้นไม้เพิ่มความเขียวให้กับห้องซะหน่อย อ้าว นู่นก็เขียวนี่หว่า นี่ป้าย อันนี้ ลายเขียวเลยทีนี้ แล้วก็มานี่ แล้วก็ป้าย โอ้ เขียวอือเลยทีนี้ ทีแรกนึกว่าจะเขียวน้อยๆ เขียวเยอะเลยนะ อันนี้ติดแสงไฟก่อน ให้มันสว่างๆ ไม่งั้นจะมืดมากๆ อันนี้เรามาห้องนี้ก่อนก็ได้ นี่ห้องนี้ก่อน ไล่ไปนอกห้องไปดีกว่า อันนี้กำแพง ประตู สามารถออกไปชมวิวด้านนอกได้ด้วย น่าจะเป็นห้องนอนอันนี้ ใช่ไหมเอ่ย นี่เบสห้องนอนแน่นอนอันนี้ อึ๊บ ป้าย อันนี้ ทีวี 500,000 กว่าบาท โอเค เก้าอี้หน่อยครับ <laughs> นั่งใกล้ทีวีมากไปไหมเนี่ย เก้าอี้ตรงนี้เนี่ย อันนี้กำแพงมา อันนี้ process ไป อันนี้คอมพิวเตอร์ ของมันต้องมีอะนะ คู่กับห้องนอน อันนี้น่าจะเป็นที่เปลี่ยนเสื้อผ้า เอ๊ะ มันเชื่อมกันเหรอ หรือยังไงเอ่ย อันนี้หน้าต่างอีก 600,000 กว่าบาท กำแพง ประตู เหมือนน่าจะเชื่อมกัน อ๋อ น่าจะเป็นห้องน้ำนะนี้ แบบหรูหรามากเลย นี่ป้าย แสงไฟ อันนี้ไม่มีประตูเหรอ ห้องนี้ น่าจะไม่มีประตูนะตรงนี้ที่ปิด อันนี้ประตูห้องนอน ไหนมีไหม ไม่มี อันนี้ทางขึ้นชั้น4โอ้ ยังมีชั้น4อีกเหรอ ไม่ใช่ทางขึ้นสิเมื่อกี้ เป็นชั้น4นะ ศิลปะ ไหน งานศิลปะมา ชิ้นละ 500,000 บาท ต้องเป็นคนรวยมากๆ แต่เรามาสร้างห้องนี้กันก่อนดีกว่า มาดูกันซิว่าห้องนี้จะเป็นห้องสำหรับทำอะไรเอ่ย อันนี้กำแพงไป นี้น่าจะห้องน้ำหรือเปล่า อาบน้ำอะไรอย่างนี้ โอ้ อยู่ติดๆกันเลยนะ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้เงินก็คือเหลือ 13 ล้านแล้ว ซึ่งก็ แน่นอนว่ามันไม่พออีกแล้ว มันหมดอีกแล้ว ใช้เงินเยอะมากเลยนะสำหรับเพนท์เฮาส์หลังนี้ อันนี้ป้าย โอเค แสงไฟต้องมี อันนี้ข้างนอกก็น่าจะเรียบร้อย เราก็จะเหลือแต่ข้างในที่เงินเราน่าจะไม่พอนะครับ กำแพง อันนี้ป้าย ค่อยๆสร้างไป ค่อยๆเพิ่มเติมมาเรื่อยๆ นี่ชึบป้าย อันนี้ โต๊ะมา โอเค อันนี้แสงไฟ แล้วก็ได้เตียงนอนอีกเตียงหนึ่ง แล้วก็ เงินหมดแล้ว ห้องนี้ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อย โอเคแล้วนะ แล้วเราก็ต้องไปฟาร์มเงินกันต่ออีกแล้ว แล้วตอนนี้เราก็ได้สร้างมาถึงชั้นที่ 4 แล้วนะครับทุกคน ซึ่งคลิปที่อัดไว้เมื่อกี้ก็ ไม่มีเสียง โปรแกรมมันมีปัญหาอะไรผมไม่รู้ผมไม่ได้ดูตอนอัดไง แล้วอัดออกมาแล้วมันไม่มีเสียงอ่ะ ก็คือตอนนี้สร้างเสร็จแล้วนะทุกคนถึงชั้น 4 แล้ว นี่ชั้น 4 ก็จะเป็นประมาณนี้เลย มีสระว่ายน้ำข้างนอกเลยนะชั้นบนสุดอะไรอย่างนี้ นี่ แล้วก็ชั้น 3 นิดหน่อยก็เสร็จแล้วนะทุกคนตอนเนี้ย ก็คือนี่ครบ 100% แล้วนะครับ เรียกได้ว่าใช้เงินค่อนข้างที่จะเยอะมากกันเลยทีเดียวเลยนะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอโทษแล้วก็ขอจากไปก่อนนะครับทุกคน เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม กับบ้านที่แสนสวยงามหลังนี้นะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย